เพื่อเธอ
ตัวอย่างที่ 1.2 แท่งเหล็กดังรูปถูกออกแบบให้รับแรงดึง P เท่ากับ 120 กิโลนิวตัน เมื่อยึดด้วยโบระหว่างฐานรองรับที่จุด A และ B แท่งเหล็กทำมาจากแผ่นเหล็กหนา 20 มิลลิเมตร จากเกรดของเหล็กที่ใช้มีความเค้นที่ยอมให้ใช้งาน หรือความเค้นที่อนุญาตให้ใช้งานนะครับ ซิกมาหรือว่า normal stress นะครับตัวนี้เท่ากับ 175 เมกะพาสคาล tau เท่ากับ 100 เมกะพาสคาล ซิกมา B หรือว่า bearing stress นะครับเท่ากับ350 เมกะพาสคาล จงออกแบบการยึดแท่งเหล็กโดยให้หาตรงนี้ผมพิมพ์ผิดไปนะครับ ตรงนี้นะ เมื่อยึดนะครับ ไม่ใช่เมื่อยืดนะครับ จงหากอไก่เส้นผ่านศูนย์กลาง D ของโบขอไข่ขนาด B ที่ปลายทั้งสองข้างของแท่งเหล็ก ขอควายขนาด H ของแท่งเหล็กนะครับ ตรงนี้นำโจทย์มาจาก textbook ของเบียร์นะครับ ตรงนี้ ก็เราลองมาวิเคราะห์กันดู ตัวนี้นะครับออกแบบมาเมื่อยึดแล้วนะครับ แท่งเหล็กจะถูกดึง แรงดึงจะเกิดขึ้นในแท่งเหล็ก เพราะฉะนั้นเริ่มต้น step แรก วิเคราะห์เรื่องแรง แรงดึงเกิดขึ้นในแท่งเหล็ก แท่งเหล็กตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น drawing เป็น top view นะ ตรงนี้เป็น front view ตรงนี้เป็นลักษณะ breaking drawing นะครับ ก็คือมันจะยาวกว่านี้นะ แต่ว่าเขาเบรกตัดตรงนี้มาให้เราดูเฉยๆ โอเค ก่อนอื่น step แรกนะครับทำการวิเคราะห์แรงหรือว่า force analysis โดยละเอียดนะครับในหนังสือ เล่มนี้จะนำ FBD บางส่วนมาคำนวณเท่านั้นเอง แต่เวลาเราทำนะครับ ต้องทำให้ละเอียด อย่างนี้ นะเดี๋ยวผม จะให้ดูว่าลักษณะความละเอียดเป็นยังไง อันนี้คือ Top View กับ Front View ผมนำ Top View มาคิดโดยเริ่มต้นนะครับ เราแยก แท่งเหล็ก AB ออกมาก่อนก็คือตรงนี้นะ นี่คือแท่งเหล็ก AB ชิ้นเดียวนะ เพราะฉะนั้นมันถูกแรงดึง P โอเค ซูมเข้าไป แรงดึง P นะครับ แรงดึง P จะเห็นว่าแท่งเหล็ก ตัวนี้นะครับ AB ยึดกับ support ที่จุด A โดยโบ A แล้วก็ติดกับ support ที่จุด B ด้วยโบ B เรา หลักการเราลองไปดูที่โบก่อนโบ มันอยู่ในรูมันจะไปชนกับรูของแท่งเหล็กและก็รูของ support ที่ผิวด้านไหน เนื่องจากว่า มันอย่างโบ A ไปเจอกับรูที่แท่งเหล็ก แท่งเหล็กจะอยู่ตรงกลางก็คือตรงนี้ผิวตรงนี้ แล้วมันไปชนกันไปสัมผัสกันด้านไหนเนื่องจากมันเป็นแรงดึงนะครับนึกออกนะครับแรงดึงมันย่อมสัมผัสกันด้านซ้ายสำหรับ รู A นะครับ ตรงนี้นะครับสัมผัสตรงนี้เพราะฉะนั้น ลักษณะแรง P นะครับก็จะเกิดขึ้น นะเป็นการชนกันนะครับ ชนกัน แรง P จะพุ่งเข้าหา วัตถุที่ชน แรง P ตัวนี้อยู่ในรูนะครับเน้นว่าอยู่ในรู เพราะฉะนั้นทิศของมันก็จะมาทางด้านซ้ายชนอยู่ตรงผิวครึ่งหนึ่งของผิวโค้งทรงกระบอก นะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน โอเค แล้วนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือรู B ก็คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นมันชนด้านขวาตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นแรง P ก็เป็นผิวสัมผัสกัน ก็แรง P ก็จะพุ่งเข้าหา ตรงที่มันสัมผัสนั่นเอง ตรงนี้นะครับใครไม่เข้าใจใช้ เขาเรียกว่าจะต้องทบทวนจนกว่ามันจะเข้าใจนะตรงนี้อย่าปล่อยผ่านเด็ดขาด มัน คือมัน มาถึงตรงนี้นะครับคนที่ไม่เข้าใจก็คือผ่าน วิชา static มาค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจนั่นเองตรงนี้ ลอง ทบทวนบ่อยๆนะ แล้วก็ ตัวโบ A ก็จะอยู่ในรูของ support ที่จุด A และจะไปชนกับรูใน support ด้านขวาเห็นไหมด้านนี้เพราะเนื่องจากว่า เมื่อมันถูกแรง P ตัวนี้ ดันมาทางด้านขวามือ นะดันมาทางด้านขวามือแต่สัมผัสด้านซ้ายนะ ดันมาทางด้านขวามือแรง P ส่วน2นะครับต้องแบ่งกันนะเพราะว่ามันมีผิวสัมผัสอยู่2ผิวก็คือผิวตรงนี้ กับผิวข้างล่าง เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวแรง P นะครับก็ต้อง แบ่งไปเป็น P ส่วน2ทั้ง2ผิว ครับก็จะอยู่ด้านนี้เห็นไหมด้านนี้ กับด้านนี้ ชนกัน โบ A ก็เลยเกิดพื้นที่เฉือนขึ้น2พื้นที่ ตรงนี้นะครับกับตรงนี้ โบ A ก็จะเกิดสภาวะที่เขาเรียกว่าเฉือนคู่นั่นเอง เราจะนำส่วนบน นะครับ หรือส่วนกลางหรือส่วนล่างเอามาคิดก็ได้แต่หนังสือเล่มนี้นิยมใช้ส่วนกลางผมจะตัดตรงนี้ ที่เป็นแรง P กระทำตรงนี้แล้วก็ตัดเลย แล้วก็นำมาคิดเพราะฉะนั้นพื้นที่เฉือนก็จะเกิด2พื้นที่ตรงนี้ระหว่าง P ส่วน2กับ P P กับ P ส่วน2นะครับจะเกิดการเฉือน แล้วก็พื้นที่ก็จะถูกเฉือนด้วยแรง P ส่วน2นะครับตรงนี้นะมันรวมกันจะต้อง summation force นะครับจะต้องเท่ากับ0นะระบบถึงจะสมดุลนั่นเอง เช่นเดียวกับโบ B ก็คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเวลาคิดเราก็ นำมาแค่สักอันหนึ่งก็พอแล้ว โอเค หลังจากนั้นเราลองไปดูนะครับว่าใน หนังสือเขาทำวิธีการยังไงบ้าง จะเห็นว่าเริ่มต้นนั้นนะครับเขาจะเริ่มจากกอไก่ก็คือหาเส้นผ่านศูนย์กลาง D ของโบ เราได้นะครับตรงนี้ก็คือนำมาจากโบ A แต่ตรงนี้มันเขียนผิดไปหน่อย รูปนี้นะเขียนผิดยังไง ก็ จะเป็นอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผม ดูให้ คือรูปนี้ แรงที่ถูกต้องน่าจะต้องเป็นแบบนี้ นึกออกไหมว่าการชนกันระหว่างผิวสองผิวมันไม่สามารถที่จะเกิดแรงที่ ดึงผิวได้มันจะต้องเป็นแรงที่กดผิว นะครับการชนกันระหว่างผิวในรูนะครับตัวโบ๊เองมันชนกับ รูเพราะฉะนั้นลักษณะของโบ๊ แรง P ตัวนี้มันจะต้องควรจะต้อง เป็นอย่างนี้ นะครับ มันจะต้องพุ่งเข้าหาผิวของโบ แบบนี้ จึงจะถูกต้องนะ ก็เหมือนกับที่ ผมได้เขียนไปแล้วในรูป นี้นะครับก็คือพุ่งเข้ามาอย่างนี้เพราะผิวมันสัมผัสกัน ตรงนี้นะสัมผัสอยู่กับตรงนี้ นะครับ แต่โอเคถ้าเราไปดูในชิ้น ของเหล็กเนี่ยแรง P มัน เกิดการดึง ชิ้นส่วน AB อยู่ เพราะว่าชิ้นส่วน AB เป็นชิ้นส่วนตรงและแรง P เนี่ยมันดึงทำให้ชิ้นส่วน AB เกิดการยืดตัวนั่นเองนะครับ แต่ถามว่า แรง P ตัวนี้ กับผิวโค้งทรงกระบอกที่อยู่ในรูเป็นแรงอะไร มันกดผิวคนละเคสกันนะ แรง P เป็นแรงดึงชิ้น AB แต่ถ้า นึกถึงตรงเขาเรียกว่าเป็นการคอนแทคกันนะครับอันนี้จะพูดถึงลักษณะของ ในรูนะหรือว่า bearing stress นะ bearing stress ไม่มีการดึงใดๆทั้งสิ้น bearing stress นะมันกดอย่างเดียวเลยมัน contact นะครับเขาเรียกว่ามันเป็นหัวข้อของ contact stress นั่นเอง นะครับของถูกต้องมันจะต้องกดพื้นที่ในรูกับพื้นที่ ข้างๆของโบนะครับ โอเคตรงนี้ต้องแยกประเด็นให้ออกนะมันคนละที่กันนะครับถ้าเรามองเป็นชิ้น AB ยาวๆเรามองเป็น normal stress ในเนื้อวัสดุของ AB อันนั้นเป็นแรงดึงแต่ถ้าเรามองในรูหรือว่าเป็นแง่ของ bearing stress bearing stress ไม่มีการดึง กดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคตรงนี้นะครับ เอาตามตรงเลยนะครับว่ามันจะต้องผ่านประสบการณ์การทำโจทย์การทำงานนะค่อนข้างเป็นเรื่องที่ถ้าทำบ่อยๆอ่ะมันจะค่อยๆเก็บ ชั่วโมงบินไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เรามาดูโจทย์กันว่าดูวิธีทำกันนะ เริ่มต้นนะครับ ในหนังสืออันนี้ผมเอามาจาก textbook เลยดูไอเดียจาก textbook ก่อน textbook จะเน้นดีไซน์ที่ แท่ง AB นะครับแท่งเหล็กตรงนี้เป็นหลักแต่เขาจะไม่ให้ความหนาของ support มาเลยนะครับตรงนี้เราจะไม่ได้ไปดีไซน์ที่ support แต่งานจริง มันดีไซน์หมด ผมก็จะให้ไอเดียไปด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปดีไซน์ support ด้วยเนี่ยเราจะต้องมีเคสเพิ่มขึ้นมานะ อันนี้นะครับโจทย์ข้อนี้เน้นนะครับว่า ดีไซน์แค่ แผ่นเหล็กนะครับซึ่งหนา 20 มิลเพราะฉะนั้นเคสของแผ่นเหล็ก การหา D นะครับ จะเห็นว่า D ตัวนี้มันหาจากสมการอะไรบ้างเราต้องไปดู เคสนะครับผมจะแยกออกมาเป็น ดังนี้โอเคลองดูนะครับเคส ที่เกิดขึ้น โอเค เงื่อนไขนะครับ มันจะมีเงื่อนไขผมจะอิงจากเงื่อนไขของสมการของ stress เป็นหลัก ข้อที่ 1 ต้องผ่านเงื่อนไขของความเค้นเฉือนก็คือ ห้าม นะครับความเค้นเฉือนห้ามเกิน100 เมกะพาสคาล ความเค้นเฉือนเกิดขึ้นที่ไหน ประเด็นอยู่ตรงนี้ความเค้นเฉือนเกิดขึ้นที่ไหน คำตอบคือเกิดขึ้นที่โบ นะครับ ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้ผิวนี้ ผิวนี้ ของโบ A หรือโบ B ก็ได้ แต่มันเหมือนกันก็ นำมาคิดแค่ สักอันหนึ่งก็คือตรงนี้แหละตรงผิวนี้ ตรงหน้าตัดนะไม่ใช่ผิวนะตรงหน้าตัดนะ หน้าตัดวงกลมของโบ ซึ่งเกิดขึ้น P ส่วน2โอเคเราได้แรงแล้วในบนหน้าตัดละ P ส่วน2นะแรง P ก็คือ120กิโลนิวตันหาร2ก็เหลือ60กิโลนิวตัน เราก็รู้ diameter ของ ตัวนี้เราต้องการหา diameter นะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถหา D ได้จากเงื่อนไขของความเค้นเฉือนตรงนี้เห็นไหม tau ย่อมเท่ากับ P ส่วน2หาร area หน้าตัดของมันก็เป็นพายส่วน4 D กำลัง 2 นั่นเอง นะครับ โอเค แล้วก็ tau ตัวนี้ก็เราก็ใช้ 100 เมกะปาสคาลเลย ซึ่งเป็นความเค้นเฉือนที่อนุญาตให้ใช้งานนั่นเอง ห้ามเกินนี้ จากเงื่อนไขตรงนี้เราจะได้ D ออกมานะครับ ลองแทนเข้าไปดูนะ แทนตรงนี้เป็น 100 P ก็คือ 120 กิโลก็คูณไป 1,000 นะครับ ก็คือ 120 แล้วก็เติม0ไป 3 ตัว ตรงนี้จะได้ D ออกมา 27.6 มิลลิเมตร นะครับ ลองดูก่อน โอเค หนังสือก็ประมาณเดียวกันนะ หนังสือก็ผมก็ลอกมาจากหนังสือนี่แหละ นะครับ ก็ได้ 27.6 นะครับ แต่หนังสือบอกว่าตรงนี้มันหาทั่วไปเนี่ย มันไปหาแล้วมันลำบาก ก็คือคุณไปซื้อโบที่มีขนาด 27.6 มิลเนี่ย มันอาจจะหาได้ลำบากหน่อย เวลาเราใช้นะครับขนาด นะครับ เงื่อนไขของขนาดก็คือ ถ้าคุณจะใช้ขนาดเนี่ย ห้ามเล็กกว่าที่คุณดีไซน์ คุณใช้โตกว่าได้ เนื่องจากอะไร เนื่องจาก stress มันคือ F ส่วน A เห็นไหม F ส่วน A สมมติว่าเรา limit stress ตัวนี้ที่ 100 เมกะปาสคาล shearing stress ตัวนี้นะ 100 เมกะปาสคาล ถ้าคุณใช้ D ตัวนี้เข้าไปแทนเข้าไปปุ๊บหาเอา 60 กิโลนิวตันตรงนี้นะ หรือว่า 60,000 นิวตันตรงนี้ หารด้วยตัวพายส่วน 4 แล้วก็ D เป็นตัวนี้จะได้เท่ากับ 100 แต่ถ้าคุณ ใช้ D น้อยกว่านี้ stress ตัวนี้นะ tau ตัวนี้จะออกมามากกว่า 100 ซึ่งมากกว่าที่เขากำหนด นะครับ ก็เลยใช้ไม่ได้ เพราะ stress มันสูงกว่าที่เรายอมให้ดีไซน์ได้ แต่ถ้าเราใช้โตกว่านี้ นะครับ เนื่องจากว่า area มันเป็นตัวหาร ยิ่งโต stress ยิ่งน้อย ยิ่งน้อยไปเรื่อยๆนะ เพราะนั้น ถ้าคุณรวยมากๆนะครับ มีตังเนี่ยก็ใช้ไปดี <laughs> สัก 40 เลยก็ได้ <laughs> อันนี้ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าก็อันนั้นก็เกินไปนะครับ เราก็ ใช้เงื่อนไขนะครับ แต่ว่าถ้าคุณหาขนาดตรงนี้เจอ หาได้ก็ใช้ค่านี้เลยก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่าแต่น้อยกว่านี้ไม่ได้ นั่นเอง โอเค คราวนี้หนังสือเล่มนี้นะครับ เขาจะตรวจสอบนะครับกับอะไรบ้าง ลองไปดู เงื่อนไขที่ต้องผ่านนะ เงื่อนไขที่ 2 ก็คือต้องผ่านเงื่อนไขของความเค้นอัด ซิกมา B allowable หรือว่าความเค้นอัดที่อนุญาตให้ใช้งานก็คือ 350 เมกะปาสคาล โอเค เรา สามารถคำนวณความเค้นอัดจากไหนบ้าง มีอันที่ 1 2.1 นะ รูของแผ่นเหล็ก เขาบอก diameter มาแล้วก็คือ D ซึ่งเราต้องหา T เขาบอกให้แล้ว 20อันที่ 2 ก็คือ รูของตัวฐานรองรับผมใช้เป็น TS ฐานรองรับไม่ให้มาเรียบร้อย <laughs> เราหาไม่ได้ แต่ถ้าเขาให้ต้องมีนะครับ ข้อ 2.2 ที่ต้องเอามาด้วยนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะ สมมติว่า ในโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาก็เลย นำ D ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าจะใช้เป็น 28 นะ ตรงนี้จะใช้เป็น 28 ก็เลยใช้ 28 ไปเช็คนะ ไป recheck เงื่อนไขที่ ของผมตรงนี้นะ เงื่อนไขข้อ 2.1 นะ recheck ข้อ 2 นะ ก็คือ recheck 2.1 เห็นไหม ที่ฐานรองรับ รูของฐานรองรับเราไปดูก่อนนะครับ ฐานรองรับอยู่ตรงนี้ อ๋อขอโทษทีโทษที รูของแผ่นเหล็กนะแผ่นเหล็ก อยู่ตรงนี้เห็นไหมรูของแผ่นเหล็กตรงนี้จะเห็นว่ามันจะถูกแรง P กระทำอยู่ในรูบดรูอยู่เนี่ย เพราะนั้นรูนะครับเป็นผิวโค้งทรงกระบอกครึ่งหนึ่งของรู project มานะครับ project มาให้ตั้งฉากเลยกับแรง P มันจะได้ผิวที่เป็นสี่เหลี่ยม ซึ่งมีขนาดเท่ากับ D คูณกับ T เราก็เอา P ตัวนี้หารด้วย area ที่กระทำซึ่งมันจะตั้งฉากกับไอ้พื้นที่ project ตัวนี้นะครับ เป็น bearing stress เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ นะครับ สมมติว่าเขาอยากเช็คเงื่อนไขนะ เขาบอกว่าผมจะเลือก D เท่ากับ 28 เนี่ยไปเช็คเงื่อนไขนะ อย่างหนังสือเล่มนี้ใช้วิธีการเช็คเงื่อนไขนะ ซึ่งเดี๋ยวผมมีวิธีที่อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมใช้งานจริงๆในการออกแบบจริงๆ แล้วมันจะครบเคสมากกว่าในหนังสือ โอเค ตรงนี้ จะเห็นว่าเราก็รู้ว่าตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นเหล็กนะ ก็คือ P หารด้วย TD ซิกมา B ตัวนี้ก็คือ 350 นะ ห้ามเกิน แต่ว่าเขาจะเช็คเงื่อนไขโดยการใช้ D เป็น 28 ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ P ก็คือ 120 กิโลนิวตัน เติม0ไป 3 ตัวนะ เพราะฉะนั้นหน่วยนิวตันกับหน่วยมิลลิเมตรนะครับ ระยะเป็นมิลลิเมตร เพราะนั้นซิกมาออกมาเป็นเมกะปาสคาลนะครับ ข้างบนก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราใช้ stress เป็นเมกะปาสคาล แรงเป็นนิวตันนะครับ ระยะออกมาเป็นมิลลิเมตรนั่นเอง ปรากฏว่าซิกมา B ตรงนี้ได้ 214 ซึ่งน้อยกว่า 350 เมกะปาสกาลตรงนี้จึงผ่านเงื่อนไขของ สามารถใช้งานได้ก็คือไม่เกินนั่นเอง stress นะครับ bearing stress ไม่เกิน 350 ก็ใช้งานได้ และถ้าคุณรู้ ความหนาของ support นะ ก็จะต้อง ไปลุยโดยเปลี่ยนความหนาตรงนี้นะครับ แทนเข้าไปนะครับ แล้วก็recheck อีกครั้งหนึ่งว่า เงื่อนไขของ support ดูที่ support อะผ่านไหม ถ้าผ่านทั้งหมด ก็ D 28ใช้ได้ แล้วถ้าไม่ผ่านล่ะทำไง เอาก็ต้องทำต่อนะหา D ใหม่วนไปเรื่อยๆ ซึ่งผมคิดว่า วิธีการอย่างนี้ไม่ฉลาดนะ ไม่ฉลาด นะครับ เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่า D ตัวไหนจะใช้ได้ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นผมจึง คิดว่าผมทำอย่างนี้ดีกว่า คือผมแบ่งเคสอย่างเงี้ย ก็คือเคสที่จะหา D มันมีอยู่เคส 3 เคสก็คือเคสที่ต้องหาจากสูตรของความเค้นเฉือน แล้วก็เคสที่เป็นความเค้นอัด 2 เคสก็คือจากรูแผ่นเหล็ก แล้วก็รูของตัวฐานรองรับ แต่ตัวฐานรองรับโอเคเราไม่รู้ความหนาก็คือ TH ของมันก็ตัดไป ก็จะเหลือแค่ 2 เคส ตัวนี้กับตัวนี้ ซึ่งผมหาออกมาได้ 27.6 มิลลิเมตรนะ กับ 17.1 มิลลิเมตร มีใครงงไหมว่าทำไมเราไม่หา D จาก ความเค้นตั้งฉาก โอเค ผมมีคำตอบให้ ต้องผ่านข้อ 3 นะ ต้องผ่านเงื่อนไขของความเค้นตั้งฉากคุณเห็นไหม ความเค้นตั้งฉากส่วนหัวนะครับ คุณเห็นพื้นที่แรเงาตรงนี้ไหม ตรงเนี้ย นั่นคือส่วนเนื้อของวัสดุที่อยู่ส่วนหัว ซึ่งจะเกิดความเค้นตั้งฉาก นะครับ ที่เราจะนำไปหา B ซึ่ง มันมีตัวแปร D อยู่ด้วย แต่มันเป็นการดีไซน์ ถ้าเรามีตัวแปร 2 ตัว เราจะต้องใช้เงื่อนไขของสมการน่ะ อีก 2 สมการอย่างน้อยนะ เพราะฉะนั้น D ตัวเนี้ย เราทำให้มันผ่านเงื่อนไขทุกเงื่อนไข D ตัวนี้ผมเอาไปผ่านเงื่อนไขไอ้สองเงื่อนไขข้างบนก่อนดีไหม แล้วนำมาใส่ตัวนี้ให้เป็นค่าที่เรารู้ แล้วค่อยไปหา B แล้วทำให้มันผ่านเงื่อนไขของ ตัว 175 เมกะปาสกาลตรงนี้มันง่ายกว่า มันเป็นการออกแบบนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นซิกมานะครับหรือว่า normal stress ย่อมเท่ากับ พื้นที่ที่ผมแรงเงานะเป็นเนื้อวัสดุนะไม่ใช่พื้นที่ของรูนะพื้นที่ของรูเราคำนวณที่ <laughs> bearing stress นะครับไม่เกี่ยวกับ normal stress ของเรานะอันนี้จะอยู่ในเนื้อวัสดุละ ตรงนี้นะ2อันนี้นะครับ P ส่วน2กับ P ส่วน2รวมกันไปเลยนะครับหรือจะคิดครึ่งหนึ่งก็ได้แต่ผมแนะนำรวมกันดีกว่านะกลายเป็น P แล้วคิดพื้นที่ ที่ผมแรงเงารวมกันไปเลย เพราะฉะนั้น พื้นที่ที่แรงเงาย่อมเท่ากับ B ลบออกซะ D มันแหว่งไปนะครับคูณกับ T แล้วก็ d ตัวนี้เดี๋ยวไปเลือกจากเงื่อนไขข้างบน 2 อัน โอเค เราก็ได้ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค ส่วนตรงกลางมันจะหา h ตรงนี้ไม่ยาก พื้นที่ก็คือ t คูณ h เลย ตรงนี้นะครับมันถูกดึงด้วยแรง p อยู่แล้ว ก็เอา p หาร area เลยก็คือ t คูณ h t รู้อยู่แล้วก็คือ 20มิลลิเมตรง่ายมากนะครับ ที่จริงตรงนี้หาได้ก่อนเพื่อนเลยนะครับ โอเค เราลองมาดูเงื่อนไขที่ต้องผ่านคือข้อ 1 กับ 2.1 นะครับ เนื่องจาก 2.2 ไม่ทราบความหนาของฐานรองรับก็ตัดไปก่อน ปรากฏว่าผมหา d จากข้อ 1 ได้ 27.6 ผมยังไม่ปัดขึ้นปัดลงท่านนั้นนะ หาจาก 2.1 ก็คือหายังไง อันนี้ความเค้นอัดก็คือ P ถูกป่ะ หารด้วย D คูณ T ดูในฐานรองรับนะ ตรงนี้นะ อันนี้นะ D แล้วก็พื้นที่โปรเจกต์ของรูก็คือ P D คูณ T นะ แล้วก็แรงมันเป็น P ปรากฏว่าเราได้ D ออกมา 17.1 มิลลิเมตรนะครับ เราแทนซิกมา B ด้วยตัวที่เราห้ามเกินนะก็คือ 350 เมกะพาสคาลได้ D ออกมา 17.1 มิลลิเมตรนั่นเอง โอเค ความหมายของ D 2 ตัวนี้เราจะเลือกตัวไหน ข้อที่ 1 เขาบอกว่าในเงื่อนไขของความเค้นเฉือน ห้ามเกิน 100 เมกะพาสคาล ขนาดของโบที่เขารับได้ก็คือ 27.6 ห้ามเล็กกว่านี้ใช้โตกว่าได้ ข้อ 2 เขาบอกว่าเงื่อนไขของ bearing stress นะครับ ความเค้นอัดในรูของแผ่นเหล็กนะ รับได้ที่ 17.1 มิลลิเมตร เป็นค่าน้อยที่สุดของเงื่อนไขนี้ ต่ำกว่านี้ไม่ได้ สูงกว่านี้ได้ ค่าน้อยที่สุดนะครับ ในแต่ละเงื่อนไข แต่เวลาเราเลือก ตัวนี้บอกถ้าคุณไปเลือก 17.1 ข้าพเจ้าพังไปแล้ว เนื่องจากมันจะถูกเฉือน โบจะขาดจากการเฉือน ข้อ 1 จะพังก่อน เพราะฉะนั้นเราจะชี้ประเด็นเลยว่าข้อ 1 เนี่ยพังก่อนแน่นอน เพราะเงื่อนไขก็คือ 27.6 มิลลิเมตร แต่ข้อ 2 นะครับ เล็กกว่านี้ข้อ 2 ก็ยังอยู่ ก็คือรูของแผ่นเหล็กไม่พัง โอเคไหม แต่โบขาดไปแล้ว ถูกเฉือนไปแล้วนะครับ ไปพังที่โบ เพราะฉะนั้นเลือกตัวนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องเลือกตัวนี้นะครับ เพราะข้อ 2 บอกว่าโตกว่านี้นะครับ ขนาดมันโตก็ยิ่งดี เพราะ stress มันก็ต้องน้อยกว่า 350 อยู่แล้ว เมกะปาสคาลอยู่แล้ว อันนี้คือวิธีการดีไซน์ เพราะฉะนั้นเมื่อเลือกตัวขนาดนะครับ ขนาดเราเลือกขนาดที่น้อยที่สุด ที่มีค่ามากที่สุด อันนี้เขาเรียกว่าขนาดที่น้อยที่สุดของแต่ละเคส ตรงนี้เราก็มาแทนในนี้ ซิกมาเราก็ใช้ 175 ของเงื่อนไขความเค้นตั้งฉาก นะนี่คือส่วนหัวเราก็จะได้ตัว B ออกมานั่นเอง ซึ่ง เมื่อมาแทนนะครับ เราก็จะได้ตัว B ตรงนี้นะ 62.3 มิลลิเมตรนั่นเอง นะครับส่วนอันข้างล่าง <laughs> ง่ายมากนะ ตรงนี้ได้ S ออกมา 35 มิลลิเมตรนั่นเอง เวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยนะครับ วิธีการผมแนะนำนะเวลาเราทำงานฝึกให้เป็นนิสัยคือสร้าง ตัวแผ่นงานใน Excel อย่างเช่นเงื่อนไขที่เราจะต้องผ่านมีอะไรบ้าง อย่างนี้นะ อันนี้ลักษณะงานจริงเลย เวลาผมทำงาน นะไม่ใช่คำนวณก็คำนวณมือไปทิ้งไปอย่างเงี้ยมันไม่เกิดนิสัยที่ดี เพราะฉะนั้นอย่างเช่นผมมีเงื่อนไขของ shearing stress ผมจะดีไซน์นะข้อเมื่อกี้ มี allowable นะครับอยู่ที่ 100 เมกะปาสคาลผมก็เติมไปเติมไป bearing stress ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ normal stress มีส่วนไหนบ้างที่เราจะดีไซน์ที่เป็นวิกฤตของมัน force analysis มาแล้วนะครับได้แรงที่กระทำบนหน้าตัดที่วิกฤตของเราออกมาแล้ว สิ่งที่ต้องการหานะเงื่อนไขที่ 1 กับ 2.1 และ 2.2 ต้องการหา D ทั้งหมดนะแต่ว่า 2.2 ผม mark ไว้ก่อนว่าตรงนี้เราไม่ทราบ ความหนานะครับ ก็อาจจะ ยังไม่คิดนะ ตรงนี้นะ ก็ mark ไว้ก่อนว่าตรงนี้เราไม่คิดนะครับ ตรงนี้ไปก่อนนะ เพราะนั้นผมก็ได้ D ออกมาตรงนี้ นะครับของ shearing stress นะครับก็คือ ย้ายข้างเนาะ พายส่วน 4 d มันอยู่ข้างล่างนะ ย้าย d มาฟากซ้ายมือนะ100เนี่ยเท่ากับ f หารด้วยพายส่วน 4 คูณกับ d กำลัง2ก็ย้าย d กำลัง2มาอีกข้างหนึ่งนะ ก็เราก็จะได้ตัว force นะหาร พายส่วน 4 ผมวงเล็บไว้นะพาย หาร4ป่ะคูณด้วยนะตัวนี้ stress นะย้ายมานะ มาหารนะ แต่ทั้งหมดนะ มันมียกกำลัง2เพราะฉะนั้นถอดรูทนะยกกำลัง 0.5 นะก็จะได้ตัวนี้มา 27.6 โอเค ตรงนี้ลองทำดู อันนี้ คราวนี้นะครับใน bearing stress เอง เราจะได้แรงก็คือ force ตัวนี้นะครับ force ตัวนี้ หารด้วย ในรูของแผ่นเหล็กถูกปะก็คือ T คูณกับ D ซึ่งเราย้าย D ไป แล้วก็ย้ายไอตัว ตัว allowable stress มาหารนะ ก็ข้างล่างมี t t ก็คือ 20 มิล คูณกับตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น d ออกมา ตรงนี้ผมผิด10นะครับแป๊บนึงนะผมว่าผมผิดไปแล้วนะ ตรงนี้ไม่ใช่คูณต้องหาร โอเค เราก็ได้ออกมา 17.1 ครับ โอเค 17.1 ประมาณนี้มิลลิเมตร จะเห็นว่าตรงเนี้ย2ขนาดเนี่ย 17.1 มันเล็กกว่านะครับขนาดที่น้อยที่สุดของไอ้เงื่อนไข shearing stress ก็คือ 27.6 เล็กกว่านี้ไม่ได้ ปรากฏว่าไอ้ bearing stress เนี่ยมันได้ถึง 17.1 แต่ว่า shearing stress ไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะนั้นเรา เน้นว่าตรงเนี้ยสีแดงตรงนี้ก็คือตัวที่เราจะเลือกเป็นขนาดนะครับ bearing stress ถ้าใช้ตรงนี้มันได้อยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้วิกฤต มันก็ต้องได้อยู่แล้ว เพราะนั้นตรงนี้ ทำยังไง ก็นำเอาไปคำนวณต่อที่ bearing stress ไปคำนวณต่อที่ normal stress แต่เราก็จะได้ตัวนี้ออกมาตัว B แล้วก็ H ออกมาครบถ้วน แล้วก็ ตัวชีตตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงขนาดเปลี่ยนแปลงแรงที่เราทำงานได้นั่นเองเวลาทำนะ พยายามทำชีตอย่างเงี้ยไว้สำหรับการบ้านของเรานะครับ เราก็จะติดนิสัยเวลาไปทำงานจริงๆไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นส่วนหนึ่งของรายงานของเรานั่นเองนะครับโอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
เพียงกันฝน ที่ตกมา แล้วเธอก็คงมองหา อาทิตย์และหายไป ฉันทำได้เพียงหายไป ที่ตกหายไป แล้วเธอก็คงมองหา อาทิตย์ที่หายไป ฉันทำได้เพียงกันฝน